สวัสดีมิตรรักแฟนจูเจสึไคเซนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งอันนะสำหรับทางด้านของตัวเกมนะก็คือการเอาตัวละครใหม่อย่าง เคนจาคุมันชื่ออะไรวะเคนจาคุเกโท ธาตุพิเศษ
猿の時代に幕
UR ธาตุพิเศษตัวแรกของ Global เข้ามานะซึ่ง
術師の楽園を築
ตัวละครนี้เซิร์ฟจีนยังไม่เข้านะผมบอกไว้ก่อนว่า ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นเกมใครเล่นเกมจีนกับเกม Global มาเนี่ยจะรู้ว่า Global เนี่ยมันจะเอาตัวละครเข้าตามไทม์ไลน์ของเซิร์ฟจีน แต่ว่าเกมนี้มันแปลกมากตรงที่ว่าตัวละครเนี่ยมันเอาเข้าก่อนเซิร์ฟจีน ตัวเนี่ยคือตัวที่2แล้วที่เอาเข้าก่อนเซิร์ฟจีน ตัวแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของ มากิ UR ร่างที่เปลี่ยนธาตุได้
こも上等だ。
อันเนี้ยคือตัวแรกที่เอาเข้าก่อนเซิร์ฟจีน
見る前にそうだ
เซิร์ฟจีนเนี่ยเพิ่งจะเข้านะ กิจกรรมของเซิร์ฟจีนปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะเป็นมากิ UR ตัวนี้แต่ว่าของเซิร์ฟเราเนี่ยเอาเข้ามาตั้งแต่ตัวแรกเลย แล้วก็ปัจจุบันตัวละครเคนจาคุเกโทร่างนี้ก็
猿の時代に幕を下ろし、術師の楽園を築いた。
เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เอาเข้าก่อนเซิร์ฟจีน เซิร์ฟจีนยังไม่มีนะตัวเนี้ยบอกก่อนเลย แต่ว่าสิ่งที่จะพูดก็คือ สุคุนะร่างสุดโหดกูอยู่ไหน เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยโดนดองหนักมากเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์รอแบบรอนานมากสุคุนะนะไม่มาสักทีนะเอาเคนจาคุ <laughs> เข้ามาแทนนะก็แบบโอ้ยรอแล้วรออีกนะสุคุนะนะก็อ่ะ
私の世界にはいる
ประมาณนี้ซึ่ง ความแตกต่างของชุดเนี่ยก็จะเป็นลายนี้นะอันนี้คือ อันนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นของภาคจราจรภาคละภาคเดี๋ยวจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดของอนิเมะก็ว่าได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าชุดมันจะมาเป็นธีมนี้หรือเปล่านะแต่ว่าผมเคยเห็นในพวกน่าจะเป็นพวกปกหนังสือหรือไม่ก็ในเน็ตอะไรประมาณเนี้ยชุดมันจะเป็นคล้ายธีมอย่างเงี้ยก็คือเป็นสีม่วงแล้วก็เป็นสีทองแดงอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นชุดเก่าเนี่ย ชุดเก่า
猿の時代に幕を下ろし、
ที่เป็นเกโทธรรมดาเนี่ยหรือว่าเกโทที่โดนเคนจากุควบคุมแล้วตอนภาคชิบูย่าอ่ะชุดมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเป็นภาคถัดไปเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้แทน
術師の楽園を築いた。君のような姿、
น่าจะนะเพราะว่า
私の世界にはいらない。
ผมก็ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกขนาดนั้นที่จะรู้นะอ่ะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะตัวละครนะก็ มาดูก่อนตัวละครมันนะเป็นตัวละครธาตุพิเศษนี่จะเป็นตัวละครธาตุพิเศษนะไม่แน่ใจว่าเอาไปลงหอได้ทุกหอหรือเปล่านะอ่ะก็มาเป็นทางด้านของสาย control M damage เหมือนเดิมนะเอาจริงสายที่มันเป็นอันเนี้ยมันไม่ใช่เรียกว่าสาย control หรอกมันคือสาย main damage ของ M damage นั่นแหละของ M สาย M damage แต่ว่าส่วนมากตัวละครที่เป็นสายอันเนี้ยมันจะ เป็นพวก CC debuff ซะส่วนใหญ่ก็เลยเรียกเป็นสาย control ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ skill คือทางด้านของแบนฮิลก็คือน่าจะเป็นการไอ้เนี่ยเป็น ไม่น่าจะใช่แบนฮิลสิอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็เป็น seal อันนี้เป็นการขังศัตรูอ่ะประมาณนี้ซึ่ง skill มีประมาณนี้อ่ะ skill แรกนะ เอ้ยเอาจริงคลิปนี้มันยังไม่ใช่คลิปรีวิวเกโทนี่หว่า คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวกิจกรรมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเอาเกโทเดี๋ยวพวก skill เนี่ยเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะอ่ะดูคร่าวๆนะแล้วก็ใครอยากแปลก่อนไปแปลนะเพราะว่าของ Awake เนี่ยอาจจะยังไม่เข้านะอ่ะประมาณนี้อันที่1แล้วก็อันนี้อ่ะอันที่2อันนี้น่าจะเป็นอาณาเขตนะน่าเป็นกลางอาณาเขตของเกโทนะอ่ะ ประมาณนี้ต้องบอกเป็นของเกโทหรือว่าของเคนจาคุนะไม่แน่ใจอ่ะประมาณนี้ อันนี้ไม่ได้มี resist ปกติและนี่ก็ passive โคตรยาว อันนี้คือ passive ของขั้นแรกนะของขั้น1อ่ะอันนี้ขั้น2ขั้น3มานี้ อ่ะโอเคประมาณนี้นะน่าจะพอ cap กันได้แล้วอ่ะแล้วก็ตัวละครมันเนี่ยมันจะมีทางด้านของอันนี้ด้วย ตัวละครอยู่ไหนวะอันนี้ อ่ะตอนนี้คืออันนี้คือตัว test นะตัว test 5ดาวอ่ะ skill ตรงนี้นี่เป็นประมาณนี้อ่ะดูเอาเองแล้วกันไซจิแอสซออะไรสักอย่างเนี่ยเป็น debuff นะเป็น debuff ซะส่วนใหญ่อ่ะประมาณนี้ อ่ะไปอ่านกันเองแล้วกันนะนี้อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมก่อนเดี๋ยวตัวละครเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวไป test ให้ดูแน่ๆแต่ว่าเอาไว้ก่อนอ่ะกิจกรรมที่เข้ามานะของวันนี้นะก็หนึ่งเลยเป็นกิจกรรมนี้ก่อนอันเนี้ยมันเหมือนกับของน่าจะเหมือนของ Awake Awake น่าจะเข้ามาแล้วเพราะว่าของซึมเนี่ยมันเข้ามานานแล้ว กิจกรรมอันเนี้ยมันจะมีอยู่3แบบด้วยกันอ่ะแบบแรกคือเป็นแบบนี้เลยของรางวัลแบบนี้เลยนะเป๊ะๆเลยแบบนี้อ่ะอีกหนึ่งอันจะเป็นทางด้านของรางวัลที่เป็นหินสีแดงอันนี้แล้วก็เป็นสมุดสีแดงอันนี้อ่ะอันนี้คืออีกหนึ่งอันแล้วก็อีกหนึ่งอันเลยจะเป็นทางด้านของ อันที่ตรงกลางมันจะเป็นแพ็คสีแดงของไอตัว Spirit Contact จะเป็นแพ็คสีแดงของ Spirit Contact ที่เป็นการสุ่มเม็ดใหญ่ด้วยมีโอกาสได้สีแดง5แบบมั้ง 4-5 แบบประมาณเนี้ยอ่ะมันจะมีโอกาสได้สีแดงเนี่ย3แบบ4แบบอันนี้แล้วก็สีฟ้าอีก1อันเป็น5แบบ มันจะมีอยู่3รูปแบบด้วยกันนะของกิจกรรมอันนี้ซึ่ง อันเนี้ยผมไม่แนะนำให้เติมกิจกรรมอันเนี้ยนะเนี่ยที่ได้เป็นหินทองเนี่ยอันนี้คือไม่แนะนำให้เติมแต่ว่าอีก2อันอ่ะผมแนะนำให้เติมมันค่อนข้างดี ถ้าเอาแบบคุ้มสุดนะก็คือเป็นอันสีแดงอ่ะ อันนี้อันที่เป็นหินสีแดงอันเนี้ยกับสมุดเนี่ยอันเนี้ยคือคุ้มสุดแนะนำให้เติมเลยมัน7วันน่ะถึงจะได้ของรางวัลสูงสุดอ่ะแล้วก็อีกอันนึงคือ Spirit Contact เนี่ยอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แนะนำให้เติมก็มีแค่2อันนะที่แนะนำส่วนอันที่มันเป็นตรงกลางเป็นไอเมสซิลสีทองอันเนี้ยอันนี้ไม่แนะนำนะไม่คุ้มเพราะของรางวัลโคตรกากเลยเนี่ยไม่ได้ดีเลยอันนี้ไม่คุ้มอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมต่อนะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นแพ็คเติมอยู่ข้างในอยู่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมของเคนจาคุก่อนนะก็อันนี้ รูปแบบกิจกรรมจะเป็นอย่างนี้คาออส อะไรสักอย่างไม่รู้นะอ่านออกแต่คาออสอันแรกนะอ่ะอันแรกเป็นทางด้านของการอัพดาวตัวละครอ่ะอัพดาวตัวละครเราก็จะได้ของซึ่งอันนี้มันคือของที่เอาไว้แลกตัวละครเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงอันนี้อาจจำไว้ว่าเป็นรูปแบบนี้อ่ะของนี่ประมาณนี้อ่ะ5ดาว5ดาวเหลือง1ดาวแดง2ดาวแดงอ่ะ2ดาวแดงจะมีแพ็คเคนจาคุให้ซื้อด้วย1อันอ่ะแล้วก็3ดาวแดงก็จะมีอันนี้ให้ซื้อนี่เป็น Curse Object ของตัวละครเนี่ย Exclusive Curse Object UR เป็นไอเทม UR ของตัวละครอ่ะประมาณนี้อ่ะแล้วก็4ดาวแดงก็จะมีให้ซื้อเคนจากุอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็5ดาวแดงมีแล้วก็เป็น1ดาวลุง1ดาวลุงจะได้ทางด้านของ mini profile ตัวละครเคนจาคุนะแล้วก็เป็นซื้อตัวละครเหมือนกันแล้วก็อัพไปจนถึง3ดาวลุงเนี่ยจะได้เป็นทางด้านของกรอบตัวละครซึ่งอันเนี้ยสวยมากผมว่าเนี่ยแม่งเท่มากเว้ยอันเนี้ยเท่มากอ่ะเป็นกรอบถาวรนะ HP บวก 2% กับ Attack บวก200 หน่วยอ่ะประมาณนี้แล้วก็มีถึง5ดาว ลุงอ่ะประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นของเซิร์ฟจีนอ่ะของเซิร์ฟจีนมันจะมีเตลิดไปจนถึงแบบ limit break ขั้น4เลย นั่นคือของเซิร์ฟจีนนะมีแบบสุดขนาดนั้นเลยแต่ว่าของ global เรามีแค่นี้อ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นอันนี้อันที่2เป็นกิจกรรมสุ่มตัวละครอ่ะเป็นประมาณนี้อ่ะอันนี้คือถือว่า spoil เลยแล้วกันนะใครที่อ่านมังงะมาน่าจะรู้แต่ว่าใครที่ไม่ได้อ่านมังงะดูแต่อนิเมะก็ถือว่า spoil ไว้แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้คือมันเห็นไว้แล้วอ่ะอันเนี้ยไอ้ข้างหลังเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันคือการกางอาณาเขตของเคนจาคุนะนี่ อันนี้คือกางอาณาเขตของมันนะส่วนความสามารถมันผมจำไม่ได้ว่าคืออะไรรู้แต่ว่าอันนี้น่าเป็นอาณาเขตของมันอ่ะส่วนของรางวัลนี่ กิจกรรมอันนี้นะสายฟรีสามารถสุ่มได้อ่ะมันสามารถใช้เพชรสุ่มได้วันละ10ครั้งก็คือกิจกรรมอยู่7วันเท่ากับว่าสุ่มได้70แต่ว่ามันการันตีที่100เท่ากับว่าเราอาจจะต้องเติมเอง30หรือไม่ก็แล้วแต่ดวงของเราแต่ว่าเอาจริงเกมเนี่ยบางทีผมว่า rate มันก็ค่อนข้างดีกว่าเกมยายบะแล้วกันอ่ะเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยบางทีสุ่มฟรีครั้งเดียวเขาก็ได้บางทีสุ่ม20 20ครั้งอย่างผมเนี่ยผมก็ได้แต่ว่าเกมยายบะเนี่ยสุ่มครั้งเดียวได้เนี่ยยังไม่เคยเห็นสุ่ม10 20ได้ก็ยังไม่เคยเห็นอันนี้คือส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวอ่ะ มาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มนี้ก่อนเรามีอันนี้อยู่1เม็ดจากน่าจะการ login มั้งน่าจะนะอ่ะลอง test ดูก่อน ปั๊บ ว่ามันได้อะไรบ้าง ได้ Festival Charm อันนี้ไว้ทำอะไรวะไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะแล้วก็ได้ Curse Totem เป็นของรางวัลของกิจกรรมอันนี้โดยเฉพาะโอเคอ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่ม 3,000 เพชรด้วยอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาไว้เล่นหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างต่ำผมก็เอาไว้1ตัวละครแล้วกันนะอันนี้อ่ะไป 3,000 เพชร โป๊ะโอเคเกลือได้เพชรหมดล้วนแล้วก็ได้ของโทเทมมาด้วยอ่ะแล้วก็ของอื่นอีกประมาณนี้อ่ะโอเคมาแล้วก็เวลาเราสุ่มครบเนี่ยมันก็จะมีการันตีของรางวัลให้นะนี้เป็น milestone นี่ตรงนี้อ่ะแล้วก็110ครั้งนี่อัน110ครั้งได้อันนี้จำไว้นะคาออนฮีนะอันเนี้ยค่อนข้างดีอ่ะแล้วก็200ครั้งได้เศษนะอันเนี้ยค่อนข้างเสียดายนะตรงที่ว่ามันต้องสุ่มแบบค่อนข้างเยอะมากนะถึงจะได้เศษเนี่ย200 250อ่ะเนี่ยถึงจะได้เศษอ่ะค่อนข้างเยอะมากนะ อ่ะมาถัดไปเดี๋ยวมาดูกิจกรรมตรงนี้นี่เป็น rate ออกนะก็ตัวละครเนี่ยโอกาสอยู่ที่ 0.2 แล้วก็ไอเทมของมันเนี่ยอันนี้คือ 0.1 ไอเทมออกยากกว่า อันนี้พอเข้าใจได้เพราะว่าไอเทมมันค่อนข้าง เอาจริงถ้าส่วนตัวนะ ถ้าเติมจริงๆอ่ะ1ต่อ1อ่ะราคาเท่ากัน แต่ว่าไอเทมน่าจะต้องใช้น้อยกว่าในการทำให้สุดประมาณนี้อ่ะของอื่นมีประมาณนี้ อันนี้เป็นกล่องเคนจากุนะ ก็มีโอกาสได้ของได้อะไรพวกนี้ แต่ว่าตั้งแต่ไอเทม Exclusive เนี่ยจนถึงตัวละครนะ ไม่เคยได้เลยนะ เศษตัวละครก็แทบจะไม่เคยได้ ส่วนมากมันได้อันข้างล่างนะประมาณนี้อ่ะ ก็อย่างว่าเนาะถ้าออกง่ายไปมันก็แปลกๆเนาะอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินอ่ะก็ rate เท่ากันนะ ประมาณ800บาท800บาทเนี่ยได้เศษประมาณนี้ก็3 4 5ก็เติมเนี่ย800บาท8คูณ7ได้1ตัวละครอ่ะประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ8คูณ7ได้100แล้วก็กิจกรรมอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้น่าจะราคาเดียวกันนะ ประมาณ600บาทอ่ะ600บาทได้70อัน ซึ่งกิจกรรมอันเนี้ยคุ้มสุดๆแล้ว อันนี้คือคุ้มสุดๆแล้วนะ ก็แนะนำให้เติมไว้แล้วกันนะนี้อ่ะ ไออันเนี้ยเติมไม่เติมแล้วแต่นะ แต่ว่าไอที่มันเป็นอันเนี้ยเนี่ยแนะนำให้เติมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกิจพวกตัวละคร LTD ตัวใหม่ที่เป็นตัวสีน้ำตาลหรือว่ากิจ rerun ของ LTD อันเนี้ยแนะนำให้เติมถ้าใครแบบมีงบนะ แนะนำให้เติมเพราะว่า600บาทได้70ตั๋ว มันตกตั๋วแล้วไม่ถึง10บาทใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ถ้าเราหาร้านเติมเนี่ยมันก็จะได้ถูกกว่าอาจจะสัก 400-500 อาจจะสัก 400-500 ได้70ตั๋วเนี่ยถือว่าถูกแบบโคตรถูกแล้วนะเนี่ยนะถูกแบบถูกมากอ่ะแล้วก็ถัดไปเป็นทางด้านของอันนี้ Chaos Pack นะก็เป็นแพ็คประมาณนี้อ่ะเป็นของมานี้อ่ะแล้วก็ อันนี้น่าจะประมาณ 3,700 นะ 3,700 ได้เคนจาคุตัวหนึ่งนะแล้วก็อันนี้ 3,700 ได้ไอเทมอันนี้อันหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่ามันน่าจะเป็น rate เท่ากัน1ต่อ1อ่ะแล้วก็ทางด้านของ Hero Test ก็มากดรับได้นะส่วนตัวผมก็นั่นแหละได้5ดาวนะ5ดาวลุงเอาจริงเนี่ยมันอิงตามดาวตัวละครของเราถ้าดาวตัวละครเราเยอะเนี่ยตัว test มันก็จะได้ดาวเยอะด้วยนะ มา แล้วก็อ่ะ Chaos Part นะก็อันนี้น่าจะ rate เดียวกันกับพวกตัวละคร UR 1,200 อ่ะประมาณ 1,200 บาทนะได้1ตัวละคร ได้เคนจาคุเลย1ตัวละครนะแล้วก็ของอื่นๆด้วยแล้วก็รวมถึงกล่องนี้ด้วยเอาไปลุ้นนะก็นั่นแหละประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยมากดรับ quest ทีหลังอีกมีเวลาเยอะอ่ะแล้วก็จะเป็นของอันนี้อ่ะมันจะมีดวนบนเนี่ยมันจะมีอยู่2อันซึ่งอันขวาเนี่ยมันได้รับจากการที่เราสุ่มในเกม สุ่มกิจกรรมแล้วก็อันทางซ้ายเนี่ยก็สุ่มตามกำหนดของมันนะอ่ะอย่างอันนี้อย่างที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้มันเราจะได้มาเป็นไอ้โทเทมไอ้เมื่อกี้ด้วยนะแล้วก็เวลาสุ่มครบเนี่ยเห็นไหม110 ครั้งก็จะได้นี้มานะอันนึงอ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่อันนึงสิได้30อ่ะ อย่างเนี้ยเคนจาคุเนี่ยก็ ใช้5อัน5อันต่อ1เศษนะเท่ากับว่า1กิจกรรมเนี่ยเราต้องใช้500อัน500อันเราจะได้ทางด้านของเคนจากุ1ตัวละครด้วยกันนะอ่ะแล้วก็อันนี้200อันต่อโอ้อันนี้1ชิ้นเลยนะ200อันต่อ1ชิ้นก็ถ้าใครจะสุ่มถ้าใครจะแลกเคนจาคุเนี่ยก็500อันได้ 1 500 อันได้ 1 ตัว แต่ถ้าใครจะแลกเป็นอาวุธexclusive เนี่ยก็ 200 อันได้ 1 เท่ากับว่า 400 ได้ 2 อันก็เนี่ยประมาณนี้อ่ะ ถืออันนี้ถือว่าโอเค อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะนี่อ่ะแล้วก็ไอเทมอื่นมีประมาณนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรนะแรกนะแรกสุดกันบนอันนี้น่าสนอยู่นะนี่ เผื่อมาลุ้นๆหน่อย เอ้ยอันนี้ได้อยู่เอ้ยอันนี้ได้อยู่นะเนี่ยแต่ว่าใช้แต้มเยอะมากเลย500เลยเหรอ เอาของเอ้ยของมีน้อยกว่าที่คิดแฮะไม่แต่ว่าถือว่าดีพวกของแบบไก่กาไม่มีหน้านี้ ถือว่ามีแต่ของแบบค่อนข้างโอเคอยู่มี อันเล็กๆแค่อันข้างล่างนะส่วนตัวไม่ได้มีอะไรดีโอเคมาแล้วก็เมื่อกี้อันนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ถัดไปแบบนี้ leaderboard อันเนี้ยเป็นการสุ่ม น่าจะเป็นการสุ่มนะ เพราะว่านี่คือผม10แต้มแล้ววันนี้ผมยังไม่ได้เติม อันเนี้ยผมสุ่มไปแล้ว10แต้ม ที่จริงผมสุ่มไป11ไม่ใช่เหรอวะเราสุ่มไปฟรีครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใช้ไอเทม10แล้วก็ใช้เพชร10มันนับแค่10เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันนับยังไงนะนี่ช่างมันเถอะนะอ่ะอันนี้คือของรางวัลในการสุ่มนั่นเองนะน่าจะเป็นการสุ่มแหละไม่ใช่เติมนะเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้เติมแต้มไม่มีทางขึ้นนะอ่ะแล้วก็มาดูของรางวัลก็ ถ้าใครที่ได้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้ฉายานี้ แล้วก็ได้เคนจากุ200เศษก็คือ2ตัวละครนะ อันนี้คือค่อนข้างดีมาก แต่ว่า อันนี้แต้มขั้นต่ำน่าจะ10,000นะ10,000แต้ม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะน่าจะเป็นแต้มเติมเปล่าวะ ไม่แน่ใจว่าแต้มเติมหรือแต้มสุ่มอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะแล้วก็เป็นอันนี้ อันนี้เป็น Curse Object ของเกโทเดี๋ยวไปให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วก็เป็นหินแดง300แล้วก็นี่เป็นแท็กข้อความเป็นแท็กข้อความ อันนี้เป็นฉายานะแล้วอันนี้เป็นแท็กข้อความเดี๋ยวไปให้ดูอีกว่าเป็นยังไงอ่ะส่วนของอื่นก็เนี่ยลดหลั่นลงมาเรื่อยอย่างนี้อ่ะโอเค อันนี้คือกิจกรรมของเกโทนะ แล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นแพ็คเติมเงิน เป็นแพ็คของเกโทโดยเฉพาะใช่ไหม แพ็คเกโทโดยเฉพาะยังตรงไหนวะผมไม่เห็นมันจะมีอะไรมีประโยชน์เลยวะเนี่ยมีแค่นี้เหรอ12อัน แล้ว ไอ้ milestone นี้ทำอะไรได้วะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำอะไรได้นะ ไปกดหาเองแล้วกันนะว่าทำอะไรได้นะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงคือที่มันเปลี่ยนมานะก็คือนี่ buy box เนี่ยปกติอยู่ตรงกลางนะอันนี้คือเอามาไว้ฝั่งซ้ายแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสลับทำไมนะพอสลับมาแล้วมันดูขัดหูขัดตามากนะฝั่งตรงกลางไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่าอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมน่าจะดีกว่านะอันนี้อันนี้คือส่วนตัวนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดู Curse Object ของเกโทที่ผมบอกไปเมื่อกี้ จะเป็นนี้นี่ อ่ะส่วน skill ก็เนี่ยประมาณนี้ดูเองก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาทำการรีวิวเกโทพรุ่งนี้นะวันนี้เอาเป็นแค่กิจกรรมก่อนอ่ะเพราะมันค่อนข้างเยอะอ่ะโอเค แล้วก็มีอันนั้นหมดแล้วมีกิจกรรมนี้ต่อกิจกรรมฮาโลวีนมาดูกันว่าจะเป็นอะไรมีอยู่ 4-5 หัวข้อนะมาอันแรกทางซ้ายบนสุด อ้าวกดไม่เห็นได้ต้องกดอันกลางก่อนปะ โอเคกดอันกลางก่อน ได้หมวก อีเวนต์อ๋อมันต้องเข้ามาอันกลางก่อนเหรอ อ๋ออันซ้ายขวาอะไรไม่มีประโยชน์เลยต้องเข้าอันกลางอย่างเดียวโอเคอันทางซ้ายสุด challenge ใน60นาทีอันนี้เป็นกิจกรรมนะเดี๋ยวกดเข้าไปเล่นทีหลังเดี๋ยวเราดูก่อนอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมระเบิด ทำอะไรได้อ่ะ ฟรี1ครั้งเดี๋ยวขอลอง test ก่อนนะ อ่ะลองกดปั๊บ สุ่มเหรอ อ๋อกดแล้วเป็นการสุ่มเหมือนกดระเบิดนั่นแหละแบบเรากดระเบิดเสร็จปุ๊บมันก็จะระเบิดเป็นของรางวัลนะว่าเราได้อะไรนะอ่ะอันนี้ฟรีอีกมันฟรีกี่ครั้งวะเนี่ยอ๋อฟรี10ครั้งเลยเหรอ ไม่ใช่กดแล้วเสียตังค์นะอ๋อโอเคไม่น่าจะเสียแล้วก็ของอันอื่นมีประมาณนี้เดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่ามันได้อะไรดีนะ อ่ะแล้วเมื่อกี้กูใช้โอเคยังกดได้อยู่ กด10ระเบิด10ครั้งต่อให้เรามีของ9ชิ้นก็ได้เหมือนกันโอเคอ่ะเฮ้ยได้อยู่นะของฟรีเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ถือโอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่อ่ะแล้วก็มานี้ อะไรวะเนี่ย Magic Cat 41,000น่าจะเป็นพลังตัวละครใช่ไหมของบอท หรือมันเป็นอันดับของอะไรวะทำไมผมไม่เห็นเข้าใจเลยนี้ ของเรามี100แต้มของคนหนึ่งเข้าไป2,000แต้ม What จากอะไรอันนี้กดอะไรก็ไม่ได้เลยสักอันนะ เดี๋ยวนะขอกดไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะอันนี้คือยังงงๆอยู่อ่ะด้านขวาก็มีโอเคอันนี้เป็นระเบิดปกติที่กดเมื่อกี้นะแล้วก็มีทางด้านของอันนี้ เขาเรียกว่ากรอบโปรไฟล์ตัวละครเป็นกรอบโปรไฟล์ของฮาโลวีนโอเคอันนี้อยู่ได้ถาวร all character โอเคอ่ะส่วนแพ็คอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่อ่ะมาแล้วก็เป็นอันทางขวาล่างอันนี้หมุนวงล้ออันนี้เป็นของดวงดาวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดดวงดาวหรือราศีก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะหมุนแล้วได้ของโอเค ไม่แน่ใจของดวงดาวเลยนะน่าจะได้วันละครั้งนะ มาแล้วก็ไปนี้ อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมตีปะ ตีกับคนเนาะ น่าจะใช่นะเดี๋ยวขอจัดทีมก่อนนะแป๊บนึง มัน อิงตามทีมไหนวะ โอเคอิงตามทีมหลักปกติหมดโอเคสวย22ล้านคุณปาล์มเราน่าจะตีไม่ชนะนะเดี๋ยวเราตีคนอื่นไปแล้วกันนะอ่ะมา เดี๋ยวตีคนอื่นไป ลองเทสดู แล้วก็ตอนนี้อาณาเขตผม30แล้วนะของสุคุนะ30ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยมาลองเทสดู ว่าจะเป็นยังไง มา นิด โอ้ชิวๆนี้ตี ต้องเหมือนจะต้องตี3ครั้งก่อนเหมือนจะต้องตี3คนก่อนถึงจะกด skip ได้ โอเคตีไปก่อน เอ๊ะ อ๋อเมื่อกี้เซตทีมป้องกันนี่เซตทีมโจมตีนี่หว่าทีมโจมตีผมเป็นอีกแบบหนึ่ง เอ้ยอันนี้มันทีมที่ใช้ตอน test ยูกิเมื่อวานนี่หว่าลืมเปลี่ยนคืน ลืมเปลี่ยนทีมคืนนะต้องใช้ทีมหลักดิ เดี๋ยวใช้ทีมพวกนี้แล้วเดี๋ยวแพ้ขึ้นมานี่ซวยเลย ยูกิออกก่อนเอานี้ก่อน โอเคใช้ทีมหลักก่อน อันนี้เปลี่ยน เอาหมาออกเอากระต่ายแทนโอเคไป โอเค ไป ลอง test ไปต่ออันนี้เดี๋ยวลองตีก่อนนะ อันนี้น่าจะต้องอีก2ครั้งมันบอกว่าหลังจากชนะ3ครั้ง อันนี้ครั้งที่2แต่ว่าทีมไม่ได้หนักไม่ได้เก่งมากนะอีกฝั่งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือบอทนะ โอเคเพราะว่าบางคนผมไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่เนี่ยอย่างเนี้ยเวลแค่30เอง ผู้เล่นใหม่ปะเนี่ยหรือบอท มันมี2อย่างอะถ้าไม่ผู้เล่นใหม่ก็บอทมีแค่2อย่าง ปึ๊บเขาให้ โอเคแล้วก็ตี แล้วก็ บึ้มเข้าไปโอเค3ครั้งแล้วเรียบร้อย แล้วโอ้โหอีกคนนึงเป็นคุณปาล์มแล้วจะไปตียังไงชนะวะเนี่ยถามจริง อันนี้19ล้าน19ล้านก็ตีไม่ชนะนะ มีแต้ม800อตี โอ้โหนี่มาถึงปุ๊บเราโดนตบยับเลยเนี่ยโดนปาล์มตบไป2ครั้ง KB ตบครั้งหนึ่ง KB ก็พลัง19ล้านนะเยอะอยู่แล้วก็22ล้าน22ล้านโอเค ยอมแพ้ให้ก็ได้นะ <laughs> โอเคนะอันนั้นปล่อยไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเทสทีหลังนะ อันนี้มันคืออะไรกิจกรรม อะไรวะกดไม่ได้เลยสักอัน ปุ้งกดMagic Cat หรือว่าเอา Magic Cat Magic Cat ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าเหมือนกิจกรรมมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเนาะกิจกรรมมันก็เหมือนเดิมอ่ะ ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยช่างมันเถอะนะ <laughs> กิจกรรมอะไรวะ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเลือกแล้วมันน่าจะมีผลอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าช่างมันเถอะนะเราตีแค่กิจกรรมพวกนี้ก็พออ่ะอันทางซ้ายคือระเบิดของรางวัลฟรีอันนี้คือได้เป็นการตีปกติเอ้ยไม่ใช่สิอันข้างล่างเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเลือกทีมแล้วก็รอรางวัลอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันขวาก็เป็นหมุนรางวัลฟรีรายวันนะแล้วก็อันขวาบนก็จะเป็นทางด้านของแพ็คเติมเงินอ่ะแล้วก็อันกลางก็เป็นตีกับคนเพื่อเอาอันดับเอาของรางวัลอ่ะประมาณนี้ของอื่นๆไม่มีอะไรมากอ่ะมาเดี๋ยววันนี้ ไปให้ดูเคนจาคุนิดนึงแล้วกันนะในการตีหอคอยตีบอสต่างๆนะเอาแค่ตีบอสแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวหอคอยเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ตีพรุ่งนี้นะอ่ะวันนี้เอาแค่ตีบอสก็พอเอาเป็นอันนี้ออกแล้วก็เอาเคนจาคุเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยกรอบอย่างสวยอ่ะดูดิ ทางท่าพิเศษข้างหลังเป็นสีแดงด้วยนะปกติอันอื่นมันจะเป็นสีรุ้งนะ เป็นสีรุ้งสีแดงอะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือเป็นสีแดงแบบสวยๆนะกรอบสวยมากอ่ะ ผมควรเอาอะไรวะ อ่ะเอาไว้แบบนี้แล้วกันนะช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะผมจำได้ว่า วันนี้ผมเอาไป test หน่อยนึงแล้วมันไม่มีดูดเลือด
猿の時代に幕を下ろし、
เดี๋ยวขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึง เอาเป็น Bloodthirst ดูดเลือด
呪術師の楽園を築こう。
แล้วก็
君のような。
อันนั้นเอาเป็น speed ช่างมันเถอะอะมาเดี๋ยวไปลอง test ดูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะ ถือว่าไปดูแอนิเมชันด้วยนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมดูไปแล้วแหละ แล้วก็ใครอยู่ในกลุ่มก็น่าจะพอเห็นแล้วนะแอนิเมชันตัวละครอะมาลองดู เผื่อใครยังไม่ได้ดู อ่ะ passive ของตัวละครก็คือการเรียก พวก เขาเรียกว่าอะไรวิญญาณคำสาปออกมา ซึ่งมันจะเปลี่ยนทุก turn อ่ะ turn ที่2ก็เปลี่ยนมันมีอยู่ประมาณ 4-5 ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเอฟเฟกต่างกัน อ่ะตีไปก่อน อันนี้มันเป็นบอสนะ มันเลยไม่มีเอฟเฟกอีกอันนึง ถ้าเราไปตีกับตัวปกติ มันจะใช้ทางด้านของโกคุมงเคียวขังศัตรูไว้ อันนี้คือมันเป็นบอสมันขังไม่ได้นะ อ่ะเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง มันเปลี่ยนตำแหน่งเรื่อยๆนะ ถ้าสมมติเราเอาเคนจาคุลงตัวเดียวเนี่ย ตัวละคร วิญญาณคำสาปเนี่ยอาจจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างบนอะไรแล้วแต่นะ มันสลับตำแหน่งเรื่อยๆ ตีไปเรื่อย มาอาณาเขต เหมือนตัวละครมันจะกางอาณาเขตเรื่อยๆนะ ตีไปเรื่อย รับเข้าให้ ตีปกติ แล้วก็ปกติเมื่อกี้ turn ที่5มันควรจะเป็นการใช้ skill ย่อยนะ แต่ว่าเคนจาคุเนี่ยก็คือตีปกติ เหมือนมันจะใช้ skill ย่อยได้แค่ turn แรก turn เดียว แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นการตีปกติกับใช้ ulti แล้วเนี่ยเรียกวิญญาณคำสาปมาตี ปั๊บปั๊บปั๊บ turn ที่7 turn ที่7 turn skill ย่อยแหมก็ตีปกติ เหมือนจะเป็นการตีปกติแล้วก็เรียกวิญญาณคำสาปออกมาตีแทนแค่นั้นนะ พอเปลี่ยน turn ปุ๊บก็เปลี่ยนวิญญาณคำสาปใหม่ แล้วก็ ulti โป่งเข้าไป อ่ะ ประมาณนี้ damage แม่งโคตรน้อยเลย19ล้านอะไรวะ <laughs> เข้าใจแหละว่ามันไม่ใช่ตัว damage นะ แต่ว่า damage มันก็น้อยเกิน น้อยบัดซบมาก19ล้านนะอ่ะประมาณเนี้ยอย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นตัวละครสาย พวก CC อะไรพวกเนี้ยพวก debuff ต่างๆ แต่ว่าเอาจริง debuff มันก็ไม่ได้เยอะนะก็เลยแบบ เอาไว้ติด ID เท่ๆแล้วกันนะตัวละครนะ <laughs> อ่ะโอเค กิจกรรมวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ทางด้านของกิจกรรมตัวละครใหม่อย่างเคนจาคุ UR ท่าพิเศษ แล้วก็ทางด้านของกิจกรรมฮาโลวีน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นทางด้านของการรีวิวกิจกรรมของเคนจาคุ แล้วก็พวก skill ต่างๆของเคนจาคุนะ แล้วก็พวก Curse Object พวก Exclusive Curse Object ของเคนจาคุโดยเฉพาะนะ วันนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม